สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ กับแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ สุดยอด ขึ้นไปครับผม มานี่ ขึ้นไปนี่ เราจะเล่นประมาณคล้ายๆกับแต้มกึ่งโจรนะครับ กึ่งกึ่งกองโจร นิดหน่อย คู่แข่งไม่ยอมขึ้นเป็นมาตรฐานนะครับ เราก็หุบเข้าไปอย่างนี้เลย อืม มาเป็นย่อสั้นนะครับคู่แข่งเป็นย่อสั้น อืม ไปยังไงดีทีนี้ ไปทรงนี้ครับขึ้นมาเป็นผสมสามเรียง คล้ายๆผสมสามเรียง ขึ้นไป ผมก็เลยไปไม่เป็นเลยทีนี้ <laughs> พอเขาไม่ขึ้นมาตรฐานแทบจะไปไม่เป็นเลย เอาแล้วครับเขาแทรกเข้ามาแล้วไปยังไงดี ไปอย่างนี้ดูสิ เอาแล้วครับคู่แข่งเขาไม่ยอมเหมือนกัน ถ้าเราจะเดินให้กินฟรีๆหนึ่งตัว แล้วก็ไขว้ให้กิน แล้วก็สามสิบยี่สิบห้าแล้วก็สามสองยี่สิบแปดเขากินมา เรากินยาวๆสามต่ออู้สวยงามครับท่านผู้ชมครับ มาดูกัน มาดูกัน ภาวนาให้แกกินนะครับแกอย่ากดยอมแพ้ก็พอ สวยแน่แต้มนี้ ผมจะไปสามสองยี่สิบแปดนะครับท่านผู้ชม สวยจริงๆส่งเข้าประกวด ภาวนาว่าให้แก อย่ากดยอมแพ้โอ้ขอบคุณมากๆครับท่าน ขอบคุณขอบคุณท่านจังเลย ขอบคุณยิ่งกว่าผมชนะอีก <laughs> ขอบคุณยิ่งกว่าผมชนะอีกครับ แต้มนี้ ร่มสามเข้าฮอตนะครับ เราก็ ไปนี่นะครับก็ส่งสติกเกอร์สะเทือนใจมาแล้ว ส่งสติกเกอร์สะเทือนใจ เอาละครับรอคู่แข่งสักครู่นะครับ ท่านผู้ชม คู่แข่งน่าจะกำลังคำนวณอยู่ว่ามันมันน่าจะไปยากแล้วแหละทีนี้นะครับ ต่อนะครับตัดสินใจต่อ เรากินไปอย่างนี้ก่อนแค่นี้เราก็ชนะแล้วครับ เนี่ยชนะแล้วนะครับโอเค คู่แข่งก็น่าจะยอมนั่นแหละ เลยทำให้มันหมดทางเดินไปเลย มาทีนี้ฝั่งเขาเป็นฝั่ง เดินก่อนบ้าง ขึ้นไป แกไม่ขึ้นมาตรฐานนะครับแกขึ้นเป็นย่อ ก็เลยต้องไปทรงนั้นนะครับทีนี้ ขึ้นไป ขึ้นไปครับ มานี่ เป็นโจรทรงดาวนะครับเป็นโจรทรงดาว ออกมาทรงนี้ <laughs> เอาเสียงเสียงไปเลยเอาเสียงเสียงไปเลย ขึ้นไปทรงนี้ ขึ้นมาเป็น ปุ้มสามเหลี่ยมนะครับ ไปทรงนี้ก่อน มาแล้ว ขึ้นไป ฉีกวงออกมา สะบัดไปก่อนเนาะต่อไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อย่างอื่นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง กระดานนี้น่าสนใจ ถ้าเราเดินเบียดไปเขาจะทำยังไงเขาจะอุดหรือเขาจะต่อหรือเขาจะหนี อ๋อเขาต่อนะครับ เขาตัดสินใจต่อเลย ขึ้นไปครับผม เอาละครับสะบัดกันแล้ว สะบัดสะบัดสะบัด ขึ้นไป ไปนี่ ขึ้นไป ลงมาเข้าฮอตเรายังเข้าฮอตตาตรงไม่ได้นะครับ ไปนี่ก่อน พยายามจะเบี่ยงเบนความสนใจ มานี่ก่อน เขาไม่ยอมเดินมาเข้าฮอตนะครับไม่ใช่เขาไม่ยอมเดินมาเข้ากิน เขายังอยู่ที่เดิม <laughs> ก็เลยเข้าฮอตหมายเลขยี่สิบเก้าไม่ได้นะครับ มานี่ เข้ากินไป เตรียมค่าฮอต แน่รู้ดีนะครับรู้ทันเลยทีนี้ ลงไปนี่ หาวิธีเข้าฮอตให้ได้ <coughs> เดินลงมาแล้วครับเขาจะมาเข้าฮอตที่แน่ๆเขามาเข้าฮอตแหละ เรามาไล่จับกินเฉยๆก่อน เขาหนีเข้ามา เราลงไปเข้าฮอตตัวที่สอง เข้าฮอตก่อนครับ อ้าวเรียบร้อยเลย <laughs> แพ้ง่ายๆครับดอกนี้ แกดันมาเข้าฮอตนะครับ เรียบร้อยเลย <laughs> สวัสดีครับมาถึงคู่ที่สองแต่เป็นผู้แข่งคนเดิมนะครับ เหมือนเกมแรกเลยโอเคแกขึ้นฝั่งนี้เลยทีนี้ ผมก็ไม่ขึ้นสูงนะครับผมไม่ขึ้นสูง เตรียมสวิงขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับ เสียดายที่แกไม่เดินมาตรฐานเนาะถ้าแกเดินมาตรฐาน จะสนุกกว่านี้นะครับ จะสนุกกว่านี้แกน่าจะขึ้นมาตรฐานหลังให้หน่อย อ่าแกขึ้นเป็นย่อเหมือนเดิมนะครับ เป็นย่อเหมือนเดิมโอเคขึ้นมา เมื่อกี้แกโดนร่มเนาะ <laughs> แกโดนร่มยาวๆไป ขึ้นไปครับผม มาทรงนี้ ไปนี่ครับ แกเดินหนึ่งมาห้าเนาะก็เลยโดนไปนะครับ ที่เดินหนึ่งมาห้าเพราะว่าแกเห็นว่าเราจะกำลังจะเข้าหมายเลขเก้าไงเขาก็เลยเดินขึ้นมากันนะครับทีนี้เขาต่อแล้ว เขาแก้ด้วยการต่อทีนี้เขาแก้ด้วยการต่อ เราจะไปยังไงดี ขึ้นไปทรงนี้บ้างครับ ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ครับ <coughs> มานี่ครับ ขึ้นไปเตรียมต่อสองนะครับ สิบสอง สิบหกไม่ได้ สิบเอ็ด สิบหกได้อยู่ สรุปเดินเก้ามาสิบสี่ เบี่ยงตัวเข้านี่ เอาละครับคู่แข่งเวลากำลังงวดเข้ามาทุกที เหลือไม่ถึงสิบ เจ็ด หกเอามาแล้วนะครับ แต่สำหรับคนนี้ผมการันตีได้เลยว่าแกไม่ปล่อยเวลาหมดแน่ๆ <laughs> เพราะผมรู้จักชื่อเสียงแกดีนะครับ ถือว่าเป็นเซียนใหญ่คนหนึ่งเหมือนกันโอเค เอาแล้วครับแก้แก้ด้วยการยิงให้กินสอง แล้วมาเบียดเข้าฮอตนะครับเบียดเข้าฮอตทรงนี้ เรา ถ้าเราปล่อยให้กินเจ็ดไปสองกินปุ๊บ กินปุ๊บมานี่แล้วเรา เดินสองมาหกดีกว่าเนาะ โอเคนะครับเขาก็กินลงมา เสร็จแล้วเราเดินสองมาหก เดินต่อมาทรงนี้ เราก็กินไป ไปอย่างนี้นะครับก็ได้กินนี่ พอเข้านี่ปุ๊บก็เลื่อนมานี่ก็จบนะครับ ไม่รอดนะครับคู่แข่งยอม <coughs> เดินหลังอีกครั้งหนึ่งไปทรงเดิมนะครับไปทรงเดิมเรานี่แหละ คู่แข่งก็ไม่ยอมขึ้นสูงสักที ช่วงนี้ผมจะเดินทรงเตี้ยๆทรงนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะ ลองไปศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมจะไม่ขึ้นสูง ตั้งแต่วิดีโอชุดที่แล้วแล้วนะครับ จะเดินเลาะไปข้างๆนี่แหละมาแล้วครับคู่แข่งมาแล้ว ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ ไปทรงเดิมนี่นะครับ มานี่ คู่แข่งทำเหมือนกันเว้ย <laughs> ทำเหมือนกัน ไปทรงฉีกข้างๆนี่แหละโอเคโอ้ มาแล้วครับค้างคาว มาแล้วมาแล้วค้างคาว ดาวกระจายพบค้างคาว บีบเข้ามา ไปทรงนี้ครับ ถ้าเบียดมาเราก็ต่อ ทีนี้เราจะเบียดมานี่กินปุ๊บแล้วเราก็ต่อสองเข้าฮอต น่าจะสวยงามตามท้องเรื่อง นี่แหละครับสวยงามตามท้องเรื่องเลย เอาแล้วครับไปไหนดี ขึ้นมานี่ <coughs> ไปนี่ก่อน ไม่ค่อยสบายนะครับอากาศเย็น มานี่ ไปครับผม เอาละครับเวลาคู่แข่งหก ห้าโอเคขึ้นมานี่ เราก็ กินเลยเพราะว่าเขาปล่อยให้กินยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับแต้มนี้เอาไม่อยู่หรอก <coughs> เดี๋ยวนะสิบเก้า ยี่สิบสามได้ไหมสวยนะครับอันนี้ก็สวยนะครับขึ้นอยู่ว่าเขาจะกินไหนนะครับมาดูกันว่าสวยแบบไหนนะครับ กินไหนโดนหมดนะครับ ภาวนาว่าอย่าอย่าให้แกยอมแพ้นะครับ เดินพี่เออนั่นแหละ กินไหนโดนหมดนะครับ อย่ายอมแพ้พี่ โอ้โหขอบคุณพี่มากๆผมดีใจยิ่งกว่าชนะพี่อีกที่พี่กิน <coughs> มาครับ มาดูคู่ที่สาม ไม่เจอคนเดิมแล้วนะครับเจอคนใหม่แล้ว ไม่เจอคนเดิมแล้วนะครับงานนี้ เจอคนใหม่มาลองดูกัน ว่า จะใช้กลยุทธ์เดิมได้ผลหรือเปล่า จะใช้กลยุทธ์เดิมได้หรือเปล่า ขึ้นไปครับ ย่อมาทรงนี้ มานี่ครับ เป็นมาตรฐานเต็มรูปนะครับฝั่งโน้น ขึ้นไป ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปทรงนี้ มานี่ครับ ขึ้นไป ขึ้นมา ต่อออกข้างไป กินมาทางนี้นะครับ <coughs> ชิดมุมกลางเข้ามากดดันเรา ไปไงดี วัดดวงแล้วงานนี้ คู่แข่งคนนี้น่าจะไม่ไม่พลาดง่ายๆ <laughs> ไม่พลาดง่ายๆแน่ๆนะครับโอเคโดนเวียงแล้วเรา โดนเวียงสองตัวแล้วกินสองเท่ากัน กินสองเท่ากันตรงนี้ เราจะแก้ยังไงดีเราต้องแก้ตัวตัวนี้ครับเจ็ดไปสิบ ถ้าเขาเดินสิบสามมาเก้าเราจะได้เข้ากินสิบ สิบสี่ แต่เวลาคู่แข่งเหลือไม่ถึงสิบวิ มานี่ครับแต่ว่าแต้มเราไม่ได้เป็นต่อนะครับ ไม่ได้เป็นต่อแน่นอน เผลอๆเป็นรองเยอะด้วย นี่นะครับคือเขาจ่อ เขาจ่อใกล้ฮอตมากกว่าเรานะครับ ไปครับผมต้องยอมเสียแล้วงานนี้ ผมต้องยอมเสียไปแล้วงานนี้ เป็นสองต่อสามแล้วชิบหายแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดนะครับเกมนี้เราไม่น่ารอด โอ้ถ้าเขาเข้าฮอตได้สองตัวก็โบกมือลาได้เลยครับงานนี้ ไปครับผม คนนี้เดินดีเดินดีกว่าคนแรก น่าจะซ้อมมาดีนะครับ โอเคไปนี่ ไม่น่า ไม่น่าได้แล้วแหละน่าจะแพ้แล้วนะครับ ไม่น่ารอด ยอมแพ้ดีกว่าเนาะ เล่นไปก็นี่ครับ <coughs> ไปกระดานสุดท้ายดีกว่า ไม่รู้พลาดตรงไหนเมื่อกี้นี่ แต่ที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่เดินสามมาเจ็ดนะครับ ขึ้นไป เอาละครับ น่าจะเป็นที่เดินสามมาเจ็ดเอาละครับงานนี้ เรายังใช้กลยุทธ์เดิมอยู่ทรงนี้ เอามาเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับอย่าไปซีเรียส ขึ้นไปครับผม ออกกองโจร ออกกองโจรมาแล้ว มานี่เป็นทรงดาวด้วยของเขาเป็นทรงดาวนะครับ ขึ้นไปเลยครับงานนี้ ขึ้นมา กองโจรกองโจร ตั้งเป็นสามเหลี่ยมแล้ว แปะมุมเข้าไป ดูแล้วน่าจะไม่ดีทั้งทั้งสองเกมเลยนะ สำหรับ คนนี้นะครับเล่นดีมาก ผมน่าจะแย่ทั้งสองเกมในงานนี้ เอาละครับตัดสินใจต่อแล้วผมไม่รีรอ ทีนี้โอกาสที่เขาจะเข้าฮอตได้สูงมาก แต่ก่อนอื่นเขาต้องกันสองก่อนไม่งั้นไม่งั้นหลุดแน่เกมนี้นะครับ อย่างนี้เราก็ จะไปสิบแปด สิบห้าหรือจะไปสิบเก้า สิบหกดู ไปสิบเก้า สิบหกดูดีกว่า สิบแปด สิบห้าก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่ทำ ผมไปสิบเก้า สิบหกดีกว่า ให้เขาเดินแปดมาสิบสอง เขามาแน่ๆเลยครับเขาไม่รอแล้วไปนี่ยี่สิบสาม สิบเก้า คือถ้าสิบแปดไปสิบห้าน่ะ มันก็ได้กินสองก็จริงแต่มันไปเข้ามุมมันไม่มีประโยชน์ครับ <laughs> อันนี้คือเหตุผลเนาะ ท่านผู้ชมอาจจะงงเฮ้ยทำไมไม่ยิงสอง นี่นะครับเขายอมแพ้แล้วโอเคครับ